สวัสดีจ้า ข้าวผัดมันกุ้งจ้า ใส่น้ำมันหน่อยนึง กระเทียมสับ
หมอหมูบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยอารมณ์มารยาท
ใส่ไข่
แล้วก็บอกด้วยว่าตลกหรือเปล่าปกติแล้วถ้าเกิดกลับมา
ตีไข่ให้แตก
เจ้าสาว
ผัดพอสุก
ก็เป็น
ตักพักไว้ก่อน
ปกติแล้ว ตลกที่ตกอยู่ในโบสถ์เป็น
เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเย็น
เรื่อง ไม่ใช้
ข้าวเย็นพี่ติ๊กเหลือแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเอาไว้
ที่แบบที่สุดนะ ถวาย
แช่ฟรีซก็ก่อนคลงคลิง
เรื่องที่นะ
บี้ให้แตกๆแล้วก็ใส่มันกุ้ง
ไม่มีการรับประทานต้องก็จะมีลักษณะการรับ
จัดเต็มไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน
ที่จะ เลี่ยง
ผัดให้แห้งเลย
จากที่เหลือเนี่ยเอาไปให้กับบ้านแล้ว การ
เข้ากันดีแล้วก็ปรุงรส
ตลกเทียมที่
ซอสอเนกประสงค์พี่ติ๊ก
แบบนี้น่าจะเป็น
ผัดให้เข้ากัน
ไปลองคุยกับคน ถามบอกว่า
ให้แห้งแล้วก็
รายละเอียด
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
แต่เดี๋ยวจะชี้แจงกันต่อไปว่า
ผัดเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไข่
รู้สึกว่าสื่อสารกันไม่ค่อยรู้อะไร
ผัดให้เข้ากันอีกทีนึง เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมซอย
คุณแม่ก็มีคุยกัน
ผัดให้เข้ากัน โรยด้วยพริกไทยสักหน่อย เสร็จแล้วจ้า โรยด้วยใบผักชี ทำน้ำปลาพริกแซ่บๆ พริกมีเองจัดเต็มไปเลย จัดใส่จานโรยด้วยน้ำปลาพริก มาจ้ามาจ้า ข้าวผัดมันกุ้ง มากินด้วยกันจ้า อร่อยนะ